วันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมบ้านกลางเมือง The Edition พระราม เก้า พัฒนาการ สอง กันนะครับ เป็นทาวน์โฮมที่ Expose Space ได้เหนือความคาดหมายจริงๆ พอเราเดินผ่าน Living Area เข้าไปก็จะเจอส่วนทานอาหารที่เป็นโถงสูง ซึ่งความสูงเกือบ สี่ เมตรที่ได้มาก็หมายถึงช่องหน้าต่างที่สูงโปร่งโล่งและแสงธรรมชาติเข้าถึงมากอีกด้วย เป็นเทคนิคการออกแบบโครงสร้างเพื่อให้พื้นชั้น สอง มีการเล่นระดับ หลังบ้านเป็นพื้นที่สำหรับครัวแบบ Open Plan และส่วนซักล้าง ข้อดีคือทางโครงการลงเข็มแบบ ไอ ยี่สิบสี่ ไว้ให้เลย ง่ายต่อการต่อเติมไม่ต้องมายุ่งยากกับงานโครงสร้างอีก ฟังก์ชันการใช้งานของชั้น หนึ่ง เชื่อมต่อกันไปทั้งหมดมาดูกันที่ชั้น สอง การออกแบบโครงสร้างคานที่พิเศษนั้นช่วยให้ระดับพื้นชั้น สอง มีเลเวลที่ดูสนุกทำให้บ้านเกิด volume แล้วก็ step นั้นจะเป็นการแบ่งพื้นที่การใช้สอยไปในตัว สามารถแบ่งพื้นที่การใช้สอยเป็นห้องนอน แล้วก็มีห้องนั่งเล่นเล็ก ๆ ในตัวได้ ต้องบอกว่าความตั้งใจที่มีการออกแบบโครงสร้างให้มีการเล่นระดับไว้แต่แรก ช่วยเพิ่มมิติของบ้านให้ดูดีมีชีวิตชีวาและดูมีรสนิยม นอกจากนี้ยังมีส่วนชั้น สาม ที่เป็นเพนท์เฮาส์และ bathtub ในตัว และนี่ก็คือบ้านกลางเมือง The Edition Series ใหม่จาก เอ พี